ว้าว เอาล่ะสำหรับเพลงโปรโมทร่วมกับเพลง title เอ็กซ์ โอ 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 จากน้องนิกกี้ของเรานะคะ ได้ spoil กันมาว่า เฮ้ย เพลงที่จะโปรโมทเนี่ย ขึ้นต้นด้วยตัว P แน่นอน เอนจินเชื่อผม เชื่อผม ก็นั่นแหละ โดนแกงกันไปทั่วหน้า เพลง B-side มักจะซวบหลัง title อยู่เสมอสำหรับของ ENHYPEN รอบนี้ก็คือพอเห็น teaser ปุ๊บอะก็นึกเลยว่า <laughs> ไม่น่ารอดสำหรับ เอ็กซ์ โอ เฮ้ย ฮ่าฮ่า อุ้ยเหมียวดำ บาย โอ้โห เจผมทรงนี้ ใคร อุ้ย เลิศมากค่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ คุณนา ว้าย อยู่ไม่ได้เลยโอ้ย โอ้ยหัวร้อนเหรอ มีความ โอ้ยแบ๊ เฮ้ย costume วันนี้ดี โอ้ อู้ คือหลังจากโดนชนก็คือ ไม่เสียเด้อเอ้ย คิ้วสีอ่อนเลย ย่าย่าย่าว้าย ชุดคุณนา สักสองดีอ่ะโอ้ หนูกุยา กอยา อย่าช็อกอุ้ย อุ้ย อุ้ย ว้า Don't touch me อู้ เอ็ม วี แอบการละครอยู่นะเอ้ย คือแบบฆ่าไม่ตายอ่ะอุ้ยฮะ ยายายาอุ้ยทำไมอ่ะ ฮะ ฮะ อืมเอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วตาแมว ว้ายว้ายให้เข้าใจเมื่อกี้ ชุดดีมาก แล้วทำไมงบมาหมดที่จองวอนตลอดเลยคะ หนูว่ามันไม่ถูกแล้ว โอ้ยแม่ไม่ว่า อุ้ยพ่อค้างข่าว อุ้ยแอบแบบฮาโลวีนฮาราใจอยู่นะ เอ้ยแต่ เอ็ม วี คือแอบตลกนะ หมายถึงใน feel แบบมีความ comedy อยู่ใน เอ็ม วี อ่ะ มีหลายฉากเลยที่แบบเฮ้ย <laughs> คือการละครแบบแบบตลกอ่ะ เป็นฉากแบบตลกอ่ะแต่โทษนะซีนขับรถคือแบบ ซีนขับรถที่หัวร้อนอะคือแบบ น้องซอนอูอ่ะน้องซอนอูฉากนี้คือดีมากซอนอูฉากนี้คือดีมาก คือแบบจริตจะก้านคือแบบ อีกหนึ่งคนก็คือนี่ คุณคนนี้ค่ะ คือแบบบิดร้อยยี่ค่ะ คุณตำรวจจับได้เลยจังหวะเนี้ย แล้วคือเล่นหูเล่นตากันดีมากเลยอ่ะ เออ แล้วก็ชมอีกอย่างคือ transition ใน เอ็ม วี คือแบบมีลูกเล่นเยอะมาก โอ้ยชอบ เอ็ม วี แบบดูแบบว่ามีอะไรดีเป็นเรื่องเป็นราวไปเนาะแอบอยากดูท่าเต้นเต็มๆแล้วเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง คือยังหยุดฟังไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปนอนแบบว่า recap รีใจกับตัวเองอีกสักรอบหรือหลายรอบไปเลย เพราะว่า เอ็ม วี ดีมากค่ะ ไปดูกัน